สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็แอดนำโชคลาภมาให้นะคะ เพราะว่าใกล้จะถึงวันที่หนึ่งแล้วใช่ไหมคะ วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะคะส่องต้นตะเคียนกันนะคะ วัดป่าโนนจำปายิ้มหวานเลยนะคะ เตรียมนำเลขสวยกลับมาเสี่ยงโชคกันนะคะ ที่วัดป่าโนนจำปาบ้านดงยาง ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีนะคะที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ สาม กิโลเมตร เป็นวัดที่ก่อตั้งได้ประมาณ ห้า ปี มีเนื้อที่ประมาณ สิบเอ็ด ไร่นะคะ เป็นวัดที่กำลังพัฒนาและก่อสร้าง โดยขณะนี้กำลังก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ด้วยแรงศรัทธาจากญาติโยมไม่ขาดสายเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความเชื่อว่าพระอาจารย์มีเหล็กไหลไพดำเป็นเจ้าป่าปกป้องไสยศาสตร์มนต์ดำช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากตัวเราและครอบครัวเรานะคะ และยังดูดซับเข้าบ้านเราด้วยตามความเชื่อของแต่ละบุคคล พระอาจารย์พร้อมเชื่อและศรัทธานะคะ ศรัทธาส่วนเรื่องตัวเลขพระอาจารย์ไม่ส่งเสริมและสนับสนุน แต่ก็มีคนเดินทางมากราบไหว้เพื่อขอโชคลาภกันนะคะ สำหรับคนที่ชอบตัวเลขไม่พลาดเลยนะคะ มาหาเลขเด็ดโดยบอกว่ามีคนเห็นตัวเลข ที่ซอกต้นไม้หลังพระพุทธรูปนะคะ คนท้องก็ตามส่องบอกว่าเห็นเลขห้าเท่านั้น แต่มีคนอื่นส่องเห็นเลขห้าสามสามห้าแล้วก็ห้าห้านะคะ สุดแท้แต่โชคแต่ละคนนะคะ ขณะที่คนท้องยังไปส่องที่ต้นตะเคียนสองต้นที่พระอาจารย์นำขึ้นมาจากสระนานแล้วนะคะ โดยมีคนเดินทางมากราบไหว้ต้นตะเคียนคู่เพื่อขอโชคลาภนะคะ ซึ่งคนท้องเผยว่าเห็นตัวเดียวคือห้าบางคนยังเจอเลขสามนะคะ ขอหวยไม่ควรพลาดนะคะ สามห้าห้าสาม ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภตามความเชื่อถือของแต่ละบุคคลเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ในงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่นี้นะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ